ใครเป็นสายกินจุกินดึกมาทางนี้เลยข้าวขาหมูบุฟเฟ่ในราคา
กับ
79 บาทที่ต่างจากร้านอื่นก็คือที่นี่เขาเปิด
และ
24 ชั่วโมงนี่ก็คือร้านคากิจังที่มีขาหมูนุ่มๆละลายในปากขนมจีนรสชาติอร่อยใครอยู่บางบัวทองนนทบุรีก็สามารถมาแวะได้นะร้านเขาอยู่ใกล้วัดเล่งเน่ยยี่
และ กับ ใคร ร้าน
2 มาเริ่มกันที่ข้าวขาหมู
เรา เป็น
ขาหมูที่นุ่มมากละลายในปากราดก็รสชาติดีไม่หวานไปไม่เค็มไปเพื่อนต้องมาลองการันตีความอร่อยขนมจีนก็คุณภาพดี
น้ำ เพื่อน ส่วน
สดสะอาดทั้งแกงเขียวหวานและน้ำยาปลาใครชอบแบบไหนก็สามารถตักแบบนั้นได้เลยนี้เมฆตักเป็นแกงเขียวหวานมาบอกว่าเขาให้ของไม่กักเลย
มี ใคร วัน จะ
และรสชาติเผ็ดอร่อยถูกต้องมากเชื่อว่าใครมาต้องถูกใจแน่นอน
และ เมฆ
จะบอกว่าร้านเขาเพิ่งเปิดเขามีแค่4โต๊ะเองนะมาแล้วโต๊ะเต็มก็อดใจรอแป๊บหนึ่งนะ
จะ ถ้า หรือ
ใครที่อยากเช็คว่าร้านว่างหรือเปล่าสามารถโทรมาเบอร์นี้ได้ อีกอย่างหนึ่งร้านนี้รับสแกนคนละครึ่งพลัสด้วยนะ
แก
ตรงนี้มันหอคอยอะไรเพื่อนๆสามารถเม้นบอกกันได้นะ และร้านเขาก็อยู่ใกล้ๆธนาคาร TTB แล้วก็เดินตรงไปก็อยู่ใกล้ๆร้านนี้นะครับ แล้วก็เดินตรงไปอีกนิดนึงเนาะ ยังไงผมก็ฝากร้านนี้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าอร่อยมาก ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะ